ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับก็กลับมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อใหญ่นุก็สิมากินข้าวนะครับ พี่น้องมื้อนี้ กินข้าวเช้าครับ แต่ว่าสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะ ข้าวพ่อใหญ่นุก็คือตามเคยนะครับพี่น้อง ข้าวไรเบอรี่ครับ ข้าวไรเบอรี่ หุงแล้วมื้อเช้านี้ แล้วก็ แกงส้มครับพี่น้องแกงส้มผักรวมนะครับ อันนี้พี่น้องเพิ่นฝากมาให้นะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นให้มาครับ แล้วก็ มีปลาแห้งพี่น้องปลาแห้งอันนี้พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดให้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องพ่อใหญ่นุจะเพิ่นเพิ่นดีหลายนะพี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พ่อใหญ่นุครับพี่น้อง แล้วก็มีแก้วครับ แก้วอันกุ้ง แก้วกุ้งแห้ง แล้วก็ มีแต่ของฝากพี่น้อง อันนี้เป็นส้มปลาสวายครับพ่อใหญ่นุก็เอามาใส่ห่อกระดาษฟอยล์แล้วก็ ย่างในเตาอบพี่น้องเนาะ แล้วก็มีหมากไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีกล้วยหอม กล้วยหอม แล้วก็ บักอะโวคาโด แล้วก็กีวีครับพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้อง อัน พ่อใหญ่นุก็สิบ่กินโชว์ดอกพี่น้องเนาะก็สิมาคุย นัวหัวม่วนกันจักหน่อยนึงแล้วก็จั่งค่อยสิกินพี่น้องเนาะหลังจากนั้นจั่งพ่อใหญ่นุจั่งสิกิน เป็นจั่งใดแน่เนาะครับพี่น้องทั้งบ้านเฮา เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันไป ก็คิดว่าคือสิเริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันแล้วเนาะครับพี่น้องช่วงนี้เนาะ ทั้งเมืองไทยเฮานะครับ อากาศก็คือสิไคแน่แล้วเนาะ พายุก็คือสิ เบาบาง คือสิบ่มีพายุเข้ามาแล้วเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลานี่ คันมันมีพายุเข้ามาอีกก็โอ้ลำบากครับพี่น้องเนาะลำบาก ข้าวก็เปียก ฟ้อนข้าวเปียก ฝนตกมาใส่อั่นไร่นาอั่นข้าวมันก็สิเป็นขี้ตมลม เกี่ยวยากอีกครับ เกิดความเสียหายเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่เพิ่นเกี่ยวแล้วก็สิ เปียกฝนเปียกน้ำ มีแต่ปัญหาพี่น้องเนาะคัน บ่มีฝนบ่มี ลมฟองหยังมาก็สิไคเนาะผู้ที่เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาก็สิบ่มีปัญหา ถ้าแม่นใช้รถเกี่ยวก็ ยามตากก็สิบ่เดือดร้อนเนาะครับ ตากแล้วก็ บ่ต้องคอย ย้านแต่ฝนตกห่ำข้าว คันแม่นแดดดีๆก็สองสามแดดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ จั่ง หว่างสี่ห้ามื้อพ่อใหญ่นุเบิ่งคลิปอยู่ในวิดีใน YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นนั่นเขาเจ้าไปตากข้าวอยู่อั่นข้างหนทางเนาะทางรถน่ะ แล้ว อัน มี มีคนครับจูดจูดไฟครับไหม้ข้าวเพิ่นก็ได้รับความเสียหายเนาะ เขาเจ้าก็สันนิษฐานว่า สงสัยว่าซุมขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วมามาเกิดอุบัติเหตุครับพี่น้องอาจสิไปเหยียบ รถอาจสิ เข้าไปในบ่อนที่เพิ่นตากข้าวนะพี่น้องแล้วอาจสิเกิดอุบัติเหตุนะเขาเจ้าก็เลยอาจสิเครียดนะครับพี่น้องก็เลยอั่น เผาไฟว่าซั่นว่าเอาก็ จั่งซั้นก็พี่น้องก็อย่าสิไปตากเนาะพี่น้องเนาะตากข้างๆทางเนาะ มันก็สร้างความ อ่าเรียกว่าลางเที่ยการเดินทางสัญจรไปมานะครับรถลาหลายนะครับพี่น้องอาจสิสวนกันรถคันหนึ่งอาจสิ เบี่ยงหลบเข้าไปเหยียบข้าวเหยียบหยังเฮานะครับพี่น้องหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปเหยียบอาจสิเกิดอุบัติเหตุได้นะครับพี่น้องเนาะ จั่งซั้นก็ควรที่ไปหาบ่อนที่มันโล่งๆบ่ต้องไปตากหรือไหล่ถนนพี่น้องเนาะข้างทางไหล่ถนนจั่งซี้เนาะ ห่าเที่ยเฮาไปกลับเข้าปีนเข้านะครับห่าเที่ยเกิดอุบัติเหตุมีรถมาเฉี่ยวมาชนเฮาก็สิเกิดอันตรายนะพี่น้องก็เป็นห่วงเนาะ ตอนนี้ก็ อากาศทางฝรั่งเศสนี่ก็หนาวครับโซนยุโรปครับพี่น้องทุกๆประเทศนี่แหละอากาศเริ่มหนาว ฝนตกแน่หนาวครับลางประเทศเพิ่นก็ยังไปหาเก็บเห็ด กบอยู่ครับพี่น้องจั่งมัน ทางเยอรมันนะครับทางเช็กนะครับพี่น้องที่พี่น้อง อ่าผู้ใหญ่หนูอยู่ทางพุ่นเนาะเพิ่นไปหาเก็บเห็ดกันหลายคนเนาะพี่น้องเบิ่งคลิปเขาเจ้าเนาะ ก็ตาสะออนเก็บได้มาหลายๆก็มาต้มมา อ่า แช่แข็งไว้ล่ะพี่น้อง เพราะมันหลาย มันหลายมันหลายกินบ่หวาดบ่ไหวก็เก็บแช่แข็งไว้เพิ่นว่าเพิ่นลางคนเพิ่นก็ว่ายามกลับเมืองไทยเพิ่นก็เอาไปฝากพี่ฝากน้องอยู่เมืองไทยครับได้กินเจงได้กินแกงเห็ดเมืองนอก <laughs> มันก็ดีใจนะครับพี่น้องมันก็ดีนะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่นบ่มีโอกาสที่ได้กินแบบนี้นะครับพี่น้องเห็ดกับบ้านเฮากับเห็ดอยู่พีมันก็บ่คือกัน เพิ่นมีโอกาสได้กินเห็ดอยู่พีเพิ่นก็ดีใจแล้วพี่น้องเนาะคือจั่งที่เฮาล่ะกลับเมื่อบ้านเฮาก็ได้ไปกินอาหารบ้านเฮานะครับ เฮาก็ดีใจครับ ตอนนี้ก็ ยังไปบ่ทันได้นะครับพี่น้องตอนนี้ อ่าประเทศไทยเฮาก็ยังบ่ทันได้เปิดเป็นทางการนะครับพี่น้องแล้วก็สายการบินต่างๆก็ยังบ่เปิดบริการนะครับพี่น้องก็ยังไปมาหาแวกันบ่ได้ตอนนี้ก็ยังเบิ่งๆกันอยู่นะครับพี่น้องเนาะเพิ่นอันประกาศ เดินทางได้ยามใดนี่คิดว่าคนก็สิเดินทางหลายนะครับพี่น้องเนาะ อืมตอนนี้ก็ยัง ไปบ่ได้นะพี่น้องเนาะก็ย้อนว่ามีโรคมีภัยนะพี่น้องเนาะก็คือจะเข้าใจกัน มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็สิบ่หยังหลายนะพี่น้องเนาะก็ มาทักทายครับเป็นกำลังกำลังใจให้กันนะพี่น้องเนาะ ก็ขึ้นฮอดขึ้นถึงกันคือเก่า พ่อใหญ่นุก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปพ่อใหญ่นุเนาะครับเนาะ แล้วก็ ไปมาหาแวกันบ่ได้ขาดพ่อใหญ่นุก็สิไปหาคือกันเนาะครับ อาจสิช้าแน่ ก็หวังว่าคือสิเข้าใจนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ เบิ่งคลิปพ่อใหญ่นุจัก สี่ห้านาทีก่อนนะครับพี่น้องอย่างน้อยนะครับห้านาทีนี่ สี่นาทีนี่ เพิ่นเป็นกฎของเพิ่นแล้วก็ต้องกดติดตามนะครับ มันก็จังสิถูกต้อง แล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณ สองสาม มื้อพ่อใหญ่นุก็สิกลับไปเยี่ยมไปยามนะครับพี่น้องเนาะก็หวังว่าสุผู้คนสุผู้สุคนก็คือสิเข้าใจตามกฎนี้นะครับ ผู้ใดที่เขามาเบิ่ง อันคลิปของซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องอาจสิไปหาเขาเจ้า ก็ไปเบิ่งคลิปของเขาเจ้าก็บ่ต้องไปบอกว่าฝากช่องจังซั่นจังซี่นะครับมันเป็นการผิดกฎเพิ่นนะครับพี่น้องก็บอกดูๆกันนะครับบอกพี่น้องให้เฮาให้เข้าใจเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องสุผู้สุคนก็คือสิอยู่ดีมีแฮงกันนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่นุก็คือสิจบคลิปส่ำนี้นะครับก็ขออวยพรให้สุผู้สุคนนะครับอยู่ดีมีแฮงโชคดีมีชัยสุผู้สุคนนะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ